ทางด้านของรัสเซียและยูเครนขานรับข้อเสนอจากทางประเทศจีนนะคะในการยุติความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมานานกว่า 1 ปีแล้วซึ่งรัฐบาลก็เสนอเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยปัญหานะคะให้ทั้งสองฝ่ายเข้าสู่การเจรจาสันติภาพ ซึ่งก็ยังคงยืนยันจุดเดิมนะคะจุดยืนที่จะต่อต้านการใช้อาวุธนิวเคลียร์ค่ะ กระทรวงการต่างประเทศของจีนนำเสนอเอกสารที่เกี่ยวกับจุดยืนของจีนต่อสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ดำเนินมาครบรอบ1 ปีเมื่อวานนี้พร้อมเสนอแนวทาง 12 ข้อในการยุติปัญหาดังกล่าวประกอบด้วยการเคารพในอธิปไตยของทุกประเทศปฏิบัติตามกฎหมาย ของประเทศที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลรวมถึงวัตถุประสงค์หลักการของกฎบัตรสหประชาชาติอย่างเคร่งครัด ละทิ้งแนวคิดแบบสงครามเย็นไม่ควรแสวงหาความมั่นคงจากการเสียสละของผู้อื่นและการรักษาความมั่นคงในภูมิภาค ไม่ควรทำด้วยวิธีการขยายอำนาจทางทหารทุกฝ่ายควรสนับสนุนรัสเซียและยูเครนแก้ปัญหาในทิศทางเดียวกันด้วยการเริ่มต้นการเจรจาอีกครั้งให้เร็วที่สุดเพื่อนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงหยุดยิงร่วมกันในท้ายที่สุด ขอให้กลับเข้าสู่การเจรจาสันติภาพอีกครั้งซึ่งจีนยังคงยึดมั่นในบทบาทที่จะสร้างเงื่อนไขและเวทีเริ่มต้นสำหรับการเจรจาครั้งใหม่ ในการแก้ไขวิกฤตด้านมนุษยธรรมซึ่งความปลอดภัยของพลเรือนจะต้องได้รับการคุ้มครองอย่างมีประสิทธิภาพ ควรจะตั้งระเบียงมนุษยธรรมสำหรับใช้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่ขัดแย้ง หลีกเลี่ยงการโจมตีพลเรือนและที่พักอาศัยพลเรือนต่อต้านการโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เรียกร้องให้ทุกฝ่ายปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศและอนุสัญญาว่าด้วยความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ ห้ามใช้อาวุธนิวเคลียร์ที่อาจนำไปสู่การเกิดสงครามนิวเคลียร์ ส่งเสริมการส่งออกธัญพืชด้วยการดำเนินการตามข้อตกลงส่งออกธัญพืชผ่านทะเลดำป้องกันวิกฤตอาหารโลก ต่อต้านการคว่ำบาตรเพียงฝ่ายเดียวที่ไม่ได้รับการอนุมัติจากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติรักษาเสถียรภาพของห่วงโซ่อุตสาหกรรมและห่วงโซ่อุปทาน แนวทางสุดท้ายก็คือการส่งเสริมการฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่ขัดแย้ง ขณะที่นางมาเรียซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียกล่าวว่ารัสเซียขานรับข้อเสนอของจีนในการยุติความขัดแย้งในยูเครนรัสเซียเปิดกว้างสำหรับการหาข้อยุติผ่านแนวทางทางการทูตและการเจรจา พร้อมชื่นชมความจริงใจของจีนในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในยูเครนผ่านแนวทางสันติ อย่างไรก็ตามโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียย้ำว่าจะต้องมีการยอมรับความเป็นจริงเกี่ยวกับดินแดนใหม่ในยูเครนรวมถึงการผนวกแคว้นโดเนส ลูฮันส์ เคอร์ซอน และซาปอริเซีย รวมทั้งคาบสมุทรไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย ขณะที่ท่าทีของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครน ออกมาขานรับข้อเสนอของจีนในการเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อยุติความขัดแย้งกับรัสเซีย ย้ำว่าหากข้อเสนอดังกล่าวสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศเกี่ยวกับบูรณภาพแห่งดินแดน ก็ขอให้ทุกฝ่ายร่วมมือกับจีน แต่อย่างไรก็ดี ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยืนกรานว่าจะไม่รับข้อเสนอที่ ไม่รวมถึงการถอนกำลังทหารรัสเซียทั้งหมดออกจากยูเครนค่ะ ขณะที่นายเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตแสดงความไม่เชื่อมั่นต่อข้อเสนอของจีนในการเป็นคนกลางเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อยุติความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน เนื่องจากจีนไม่เคยประณามรัสเซียในการก่อกรณีดังกล่าว อ้างว่านาโตเห็นสัญญาณบ่งชี้ว่าจีนกำลังพิจารณาที่จะจัดส่งยุทโธปกรณ์ให้แก่รัสเซีย คำกล่าวของเลขาธิการนาโต้ดังกล่าวนะคะก็สอดคล้องกับถ้อยแถลงของนายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ ซึ่งได้เตือนจีนว่าจะถูกตอบโต้หากมีการส่งอาวุธสนับสนุนรัสเซียค่ะ